คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีนะคะ มิตรรักแฟนเกมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยกับเจ๊ขวัญนะเอาวันนี้เรามากันในเกม Ganesha fortune ค่ะทุกคนอ่าไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะทุกคนอ่าเสียเวลานะไปกันโลดนะ ช่วงนี้นะเกมพระพิฆเนศของเราไม่รู้จะแตกหรือเปล่านะทุกคนเห็นว่าเหนียวเหลือเกินช่วงนี้อ่ะช่วงก่อนหน้านี้ก็คือแตกรัวมากนะอยากจะบอกนะทุกคนเอออยากจะบอกอยากจะบอกนะอ่ะวันนี้เราทุนเราก็สูงอยู่นะทุกคน ก็คาดคาดหวังไว้ว่าน่าจะเอ่อได้ผลที่น่าพึงพอใจนะทุกคน <laughs> อ่าวันนี้ทุนของเราห้าสิบบาทอยู่นะทุกคนยังไม่ไปยังไม่มานะยังไม่มายังไม่ไปนะทุกคนไปโรดอุ้ยเอ่อในการแตกของเกมของเรานะคะ มันก็จะมีการแตกที่แตกต่างกันไปนะทุกคนบางวันก็แตกเยอะบางวันแตกน้อยบางวันไม่แตกนะทุกคนเอออยู่ที่วันด้วยและเวลาด้วยนะคะทุกคนอ่าเราต้องใช้วิจารณญาณนะคุณนะคะทุกคนเออค่ายเกมที่เจ๊ขวัญเล่นนะคะเป็นค่ายเกมของ พี จี Slot หรือว่า พี จี Soft นะใครสนใจอยากทดลองเล่นนะกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะคะเออสามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะเพื่อทดลองเล่นเกมดูก่อนได้นะคะทดลองเล่นฟรีนะทุกคนอ่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่แนะนำนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันทุกครั้งด้วยนะคะเออรับชมกันเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด้อโอ้ยอะไรก่อนเนี่ยโอ้ยอะไรก่อนเนี่ยอืมแม่เจ้าเจ้าแม่เอ้ยอะอืมเฮ้ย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 อ่ะลุ้นลุ้นลุ้นอ่ะเฮ้ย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 ช่องสุดท้ายทุกคนความหวังของเจ๊ขวัญอ่ะไม่ลงนะทุกคนโอ้ยน้ำตาจีไหลนะประเทศประเทศชาติฮัลโหลฮัลโหลคิตตี้สกโปเดโอ้ยอ่ะมาอยู่มาอยู่คุณชายอืมรอบนี้นัดนี้โอ้โหปังไม่ไหวยังไงก่อนเออรัวไปอีกรัวไปอีกได้อีกได้อีกโอ้ยดอกนี้สวยสามเก้าหกเอออะไรจะปังไม่ไหวขนาดนี้นะเบ็ดหกสิบแล้วทุกคนลืมบอกนะอ่ะเดินหน้าต่อไปนะทุกคนโอ้ยเลิศทำไมมันแตกรัวอย่างเงี้ยล่ะสแกน ทุกคน บวกมาแล้วนะบวกมาแล้วนะ โอ้ย ขออีก ได้มุยอ่ะได้มุยอ่ะ ขอหนักๆได้มุยอ่ะ อืม อืม เออดูดอย่างจังนะทุกคน โอ้ยอีหยังวะ ดูดจังมากนะคะทุกคนดูดจังแปลว่าดูด เออดูดจังนั่นแหละ <laughs> นะ โอ้ย มันจะปุยมุยมาเบ็ดลอยไปเลย แค่นี้พอได้กะกลับเฮียนหรอวะ เออ เอาใจลงไปเล่นเองเลย โอ้ย ไม่ดูดจัดจังอ่ะยิ่งเบ็ดลอยยิ่งดูดโอ้ตายแล้ว ขอเหอะขอเหอะ ขอสักทีเถอะ อืม อุ้ย อุ้ย scatter ลุ้นก่อนลุ้นลุ้นเออไม่ลงนะ <laughs> ลุ้นจนตัวโก่งนะทุกคนไม่ลงซะงั้น โอ้ย อะไรเนี่ย อือหือ อายะ อี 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 อีอืม ยอดลงล็อกตรงประเด็น เออแปดครั้งมาดูกันนะทุกคนอ้าดอกแรกไปแล้วจ้าสามร้อยหกสิบบาท โอ้สิบน่าจะเข้าตรงกลางอีกนะทุกคน ปังเลยนะเมื่อกี้ได้สิบเข้าตรงกลางนะเออ ไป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  เลิศอยู่นะ เอาเลิศอยู่นะ อืม ดอกสุดท้ายไอ้ยะ ไอ้ยะเอ้ยสวยดอกนี้ทุกคนคูณว่าไงไฟดอกนี้โอ้โห ธรรมดาที่ไหนเจ็ดร้อยยี่สิบ โอ้ โอ้วันนี้ค่อนข้างเหนียวนะทุกคนนี่ bet ร้อยนะ bet ร้อยได้ไปพันแปดเก้าสิบโอ้ยพอพอพอเดี๋ยวพี่บุญซ้ำนี้พ่อ โอเคทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ๊ขวัญด้วยนะวันนี้บวกมานิดหน่อยนะพันสองพันก็เอาเด้อ โอเคพอได้ค่าหมูกระทะเนาะค่ารถกลับบ้านเด้อทุกคน <laughs> โอเคจ้าบ๊ายบายจ้า จบจบ